Down to Earth Thailand ทำขึ้นมาในตอนเริ่มต้นน่ะก็แค่เพียงต้องการที่จะอยากที่จะมีวิถีชีวิตที่ยั่งยืนจริงๆค่ะ สิ่งที่จะดีที่สุดกับชีวิตของเราก็คือเรื่องของการพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ สิ่งแวดล้อมที่สำคัญเนี่ยมันก็มาจากสุขภาพของมนุษย์ของสัตว์แล้วก็ของพืชนะคะ ที่มันจะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ใจนามสกุลดวงเนตรนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ พิมเองก็เป็นคนกรุงเทพนะคะ โดยกำเนิด งานประจำล่าสุดที่เคยทำมาค่ะ ก็จะเป็นงานโรงแรมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน คือดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ทั้งสุขภาพของคนของสัตว์ แล้วก็ของสิ่งแวดล้อมค่ะ ตอนนี้เนี่ยพอเราได้ศึกษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ได้เข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งแวดล้อมที่สำคัญเนี่ยมันก็มาจากสุขภาพของมนุษย์ของสัตว์ แล้วก็ของพืชนะคะ ที่มันจะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน แล้วก็เลยเริ่มสนใจเรื่องอาหารค่ะ เพราะว่าอาหารที่เรากินอาหารที่สัตว์กินอาหารที่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลยได้เริ่มศึกษามาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราสนุกกับมันนะคะ ในเรื่องของการดูแลตนเองอย่างยั่งยืน ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของไลฟ์สไตล์ แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิต ถามว่าพิมพ์ศึกษามาจากที่ไหนนะคะ พิมพ์ก็ศึกษามาจากโครงการในพระราชดำริของในหลวงทั้งนั้นเลยนะคะ ในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย การจัดการขยะ การบำรุงดินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำความรู้จากสิ่งที่พระองค์ท่านเคยสอนพวกเราค่ะ ได้มาทดลองใช้จริงๆ แล้วก็พบว่ามันทำได้จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาพื้นดินในพื้นที่ในแปลงของเรานะคะ หรือในการนำหลักความคิดในการ ใช้ชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ย พิมก็เริ่มทำมาด้วยตัวเอง จากที่เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ของจากโรงแรมที่เราเคยทำงานมาเนี่ย ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่3 แล้วก็ค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ ตอนนี้ทรัพยากรในสวนเรานะคะ กินใช้ไม่เคยหมด ไม่เคยต้องไปหาจากที่ไหนนะคะ แล้วก็มีใช้ตลอดปีอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรเนี่ย เราก็มีของกินของใช้อยู่ในสวนของเรานะคะ เพราะว่าเราใช้หลักการที่เราปลูกพืชให้มีความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ เรามีทั้งพืชผัก พืชผล สมุนไพรนะคะ แล้วก็ไม้ยืนต้นต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลูกได้ตามฤดูกาลนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะมีสิ่งที่เรานำมาใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็รอบๆในชุมชนของเราก็มีการปลูกข้าวกันเยอะนะคะ เราก็มีได้ซื้อแกลบจากชาวบ้านมานะคะ แล้วก็มาโรยในฟาร์มไก่ไข่ของเรา แล้วก็ได้ให้ไก่มีการถ่ายบนแกลบ เวลาเราเก็บมูลไก่แล้วก็เก็บแกลบมาด้วยกันมันก็เป็นปุ๋ยที่เราสามารถนำมาบำรุงแปลงผักของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็มีการใช้ฟางนะคะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จชาวบ้านเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็รับซื้อฟางจากชาวบ้านมาใช้ในการห่มดินอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการดูแลแบบง่ายๆแบบเบสิกจากของที่เรามีนะคะ เราเองก็มีอะไรเราก็ใช้สิ่งนั้นค่ะ ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงเขามีเลี้ยงวัว เราบางครั้งเราก็อาจจะไปซื้อมูลวัวจากเขามาบ้างอย่างเงี้ยค่ะมาในการทำปุ๋ยหมักอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีทุกๆวันของเราก็คือมีเศษอาหารค่ะ เศษอาหารจากพืชผักสวนครัวหรือผักผลไม้ที่เรากินทุกวันเนี่ยเราก็สามารถนำมาเป็น ทำปุ๋ยหมักได้นะคะ พิมก็ทำปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยทำงานโรงแรมแล้วนะคะ เราเป็นประเทศที่มีโอกาสที่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ทั้งปี มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่หลายประเทศเขาก็อยากจะได้แบบเรานะคะ แต่เราอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ในการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อะค่ะ โดยส่วนตัวพอเราได้ศึกษามาไม่น้อยกว่า 10 ปีนะคะ พิมเองก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะรู้ ก็เลยเริ่มค่อยๆทำเวิร์กช็อปให้คนสามารถหันกลับมาดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืน คำว่ายั่งยืนนี้คือจะต้องให้ร่างกายเราสามารถทำงานตามหน้าที่ของเขาได้เองนะคะ และร่างกายเราเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เราก็จะต้องดูแลร่างกายเราด้วยอาหารที่มาจากธรรมชาติค่ะ และการปลูกพืชผักสมุนไพรในครอบครัวของพิมพ์นะคะ ก็เป็นการปลูกแบบ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ 100% เลยค่ะ เราก็ใช้ให้ธรรมชาติดูแลกันเองนะคะ ตั้งแต่การ ปลูกพืชที่มันมีความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรจากที่มีในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการใช้พืชผักสมุนไพรในสวนในการมาทำน้ำหมักชีวภาพ หรือว่ามีการบำรุงดิน มีการป้องกันศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ